เปิด แปด อันดับนักการเมืองที่มีส่วนสูงสูงที่สุดในโลก จากกรณีที่พรรคเพื่อไทยชนะการเลือกตั้ง ชาวเน็ตหลายคนก็ต่างพากันให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวและชีวิตของนายเศรษฐากันเป็นจำนวนมากเลยนะครับ ในฐานะนายกรัฐมนตรีคนที่ สามสิบ ที่กำลังจะเข้ามาบริหารประเทศไทย โดยเรื่องราวของเศรษฐาก็เป็นจุดสนใจอย่างมากนะครับ เพราะเป็นนายกคนนอกการเมือง และเป็นนักธุรกิจชื่อดังที่เพิ่งจะเข้าสู่สนามการเมือง และมาสู่การเป็นผู้นำประเทศของไทย นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่หลายคนสนใจไม่แพ้กันก็คือ ความสูงถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตร เพราะนายเศรษฐาเป็นผู้นำคนแรกของประเทศไทยนะครับที่มีส่วนสูงสูงที่สุด และในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกันนะครับว่าผู้นำทั่วโลกในปัจจุบันที่ยังมีชีวิตอยู่ในขณะนี้ ทั้งที่ดำรงอยู่ในตำแหน่งและพ้นวาระไปแล้วนั้น จะมีใครบ้างอยู่ใน แปด อันดับแรก ผู้นำโลกที่มีส่วนสูงสูงที่สุด อันดับที่ แปด เอ็มมานูเอล มาครง ประธานาธิบดีฝรั่งเศส นักการเมืองชาวฝรั่งเศส เป็นอดีตข้าราชการพลเรือนระดับสูง และอดีตวานิชธนกรชาวฝรั่งเศส ปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีฝรั่งเศส และผู้ร่วมครองอันดอรา มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรครับ อันดับที่ เจ็ด สีจิ้นผิง ประธานาธิบดีสหรัฐประชาชนจีน เป็นนักการเมืองจีน ปัจจุบันดำรงตำแหน่งเลขาธิการพรรคคอมมิวนิสต์จีน ประธานาธิบดีสหรัฐประชาชนจีน และประธานคณะกรรมาธิการการทหารส่วนกลาง บางทีเรียกผู้นำสูงสุดของจีน มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า เซนติเมตรครับ ต่อด้วยอันดับที่ หก โจไบเดน ประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา โจไบเดน เป็นนักการเมืองชาวอเมริกัน เป็นประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนปัจจุบันครับ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกาคนที่ สี่สิบเจ็ด และอดีตสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐจากรัฐเดลาแวร์ สังกัดพรรคเดโมแครต เจ็ด สมัยติดต่อกัน โดยโจไบเดนมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบสอง เซนติเมตรครับ อันดับที่ ห้า บารักโอบามา อดีตประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา บารักฮูเซนโอบามา เป็นนักการเมืองชาวอเมริกัน ซึ่งดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบสี่ ตั้งแต่คริสตศักราช สองพันเก้า ถึง สองพันสิบเจ็ด ครับ เป็นประธานาธิบดีสหรัฐคนแรกที่เป็นชาวแอฟริกันอเมริกัน และเกิดนอกสหรัฐแผ่นดินใหญ่ ก่อนหน้านั้นนะครับ เขาเคยดำรงตำแหน่งสมาชิกวุฒิสภาสหรัฐ รัฐอิลลินอยส์ตั้งแต่คริสตศักราช สองพันห้า ถึง สองพันแปด ครับ และสมาชิกวุฒิสภาอิลลินอยส์ตั้งแต่คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด ถึง สองพันสี่ ครับ โดยบารักโอบามามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร อันดับที่ สี่ จัสติน ทรูโด นายกรัฐมนตรีแคนาดา เป็นนักการเมืองชาวแคนาดา นายกรัฐมนตรีแคนาดาคนที่ ยี่สิบสาม และคนปัจจุบันตลอดจนเป็นหัวหน้าพรรคเสรีนิยม เขาเป็นนายกรัฐมนตรีแคนาดาที่อายุน้อยที่สุดเป็นอันดับสอง เป็นบุตรคนแรกของอดีตนายกรัฐมนตรีที่ดำรงตำแหน่งมีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ ต่อด้วยอันดับที่ สาม โดนัลด์ทรัมป์ อดีตประธานาธิบดีสหรัฐ โดนัลด์จอห์นทรัมป์ เป็นอดีตประธานาธิบดีสหรัฐคนที่ สี่สิบห้า และยังเป็นนักธุรกิจพิธีกรรายการโทรทัศน์ และนักแสดงรับเชิญในภาพยนตร์หลายเรื่องอีกด้วยครับ และเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ The Trump Organization ผู้พัฒนาอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ทั้งนี้นะครับ ทรัมป์ยังเป็นผู้ก่อตั้ง Trump Entertainment Resort ที่มีกิจการคาสิโน และโรงแรมหลายแห่งทั่วโลก และทรัมป์มีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตรครับ ต่อด้วยอันดับที่สอง เศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรีไทยคนที่ สามสิบ เศรษฐาทวีสิน ชื่อเล่นนิด เป็นนักธุรกิจนักการเมืองชาวไทย อดีตประธานเจ้าหน้าที่บริหารและกรรมการผู้จัดการใหญ่ของแสนสิริ ภายหลังการร่วมประชุมกันของรัฐสภา ในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เศรษฐาในฐานะบุคคล ซึ่งควรได้รับตำแหน่งแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีแคนดิเดตของพรรคเพื่อไทย ได้รับความเห็นชอบให้ดำรงตำแหน่งนายกถัดจากพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา มีความสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสอง เซนติเมตรครับ อันดับที่หนึ่ง อเล็กซานดาร์ วูซิช เป็นนักการเมืองเซอร์เบีย และประธานาธิบดีคนปัจจุบันของเซอร์เบีย ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ โดยเขามีส่วนสูงอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด เซนติเมตรครับ